ประทับใจที่นี่ทั้งพยาบาลทั้งผู้ช่วยทั้งคุณหมอค่อนข้างจะโอเคครับก็คุยโอเคแล้วก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับสุขภาพเราดีเรื่องเข่าเรื่องอะไรประมาณนี้จากเราไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็มารักษาที่นี่ก็โอเคครับผมชื่อเล่นชื่อใหม่นะครับชื่อจริงชื่อนวพล อายุ50 ปี สาเหตุที่มารักษาที่นี่คือปวดหัวเข่าช่วงล่าง แล้วก็มันปวดไม่หายมาประมาณ2 ปีแล้วพอมีคนแนะนำมาแล้วก็รู้จักที่นี่ก็เลยมากับแฟน2 คนก็มาทำที่นี่มารักษาที่นี่ประมาณ3 ครั้งแล้วก็เริ่มดีขึ้นเยอะครับแต่ก่อนเดินไม่ค่อยถนัดแต่ตอนนี้ก็เริ่มจะปกติแล้วแต่ว่าคือจะพยายามลดน้ำหนักให้ลงมากกว่านี้จะได้เบาลงกว่านี้อะไรประมาณนี้ครับประทับใจที่นี่ทั้งพยาบาลทั้งผู้ช่วยทั้งคุณหมอค่อนข้างจะโอเคครับก็คุยโอเคแล้วก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับสุขภาพเราดีเรื่องเข่าเรื่องอะไรประมาณนี้จากเราไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็มารักษาที่นี่ก็โอเคครับผมตอนนี้กำลังแนะนำก็จะพาแม่ มาที่นี่ด้วยแล้วก็บอกคนที่สนิทอยู่ตอนนี้ว่าที่นี่โอเครักษาดีอะไรประมาณนี้ครับสะดวกที่จอดรถก็โอเคครับไม่นานครับทางนี้จะโทรไป confirm ก่อนแล้วก็มาประมาณเวลาเท่าไหร่ผมก็จะกะคำนวณอาจจะช้าบางทีมันฝนตกบ้างรถติดบ้างก็ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับมาถึงนี่พอดีก็ที่นี่ผมว่ามันสะดวกในการเดินทางด้วยแล้วก็การรักษาของคุณหมอแล้วพยาบาลผู้ช่วยอะไรก็โอเคครับ ดูแล ในส่วนของร่างกายเราก็โอเคแนะนำดีอะไรประมาณนี้ครับ